เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผมกับช่องครับอยู่กับช่องเนาะณเวลานี่กะ เกือบสองทุ่มแล้วครับผมที่อัดลงคลิป เฮากะจะมา ให้เบิ้งครับผมว่า นี่ครับผม แมวเฮา แมวเฮาได้มาแล้วครับ คูณ นี่น้องคูณครับผมกับตัวอื่นกับพากันนอนกันครับ แล้วเราจะมาลงไทยเบิ้งนะครับผม ทอง ทอง มานี่หน่อยเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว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  กำลังสำรวจกันใหญ่เลยครับผม ทอง มา สวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิ เดินครับอาหารเขา มากินข้าวกันยังลูก หืม คุณ ทองมาหาแล้วเหรอลูกหืมมาเร็ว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  หืม มาเร็ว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  มามานี่มา อืม มาอัปเดตในเบื้องครับผมกับ เดี๋ยวไปหับแมวเขาเอาแมวมาส่งแล้วครับผม เจ็ดตัว อาหารเขาครับ เจ็ดตัว สามแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปให้ชม อันนี้ปังปังนอนอยู่ครับ พุ่นน่ะ อันนู้นคุณสามสี สามสีทำอะไรอ่ะฮะ สามสีมันง่วงอะลูกมันง่วงมากอะลูก น่ะยังไม่นอนเราเนี้ย เขานอนบนตู้กันครับผม ข้างบนตู้ครับ นู่นหยวน ก็ยุงกัดนะครับผมยุงกัดนู่น มีหยวนแล้วก็ มีเงินอันนู้นมีทองนะครับมีทอง กับคุณหยวน เขาจะนอนบนตู้ครับ บ่ลงมาจักว่ายานหยัง ตอนนี้บ่กินข้าวกินน้ำกันเลยครับมันก็คือว่ามันยังเปลี่ยน เปลี่ยนที่เขาใหม่เขาก็ยัง เครียดอยู่นะครับเนาะเขาเครียด อาจจะกลัวยังกลัวอยู่ครับ คิดว่าเอามาขาแน่ๆเลยเปลี่ยนที่ใหม่เขานี่ครับผม ปัง ยุงกัดไหมลูกยุงกัดกัดเดี๋ยวไปหา ยากันยุงมากกว่านะครับ อืม มานี่มาอืม มีเงินมาเร็ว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 มา มาเร็ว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 มา มีเงินมา เขาบางที่เขาก็ยังจำบ่ค่อยได้เด้อครับผม จำเจ้าของบ่ค่อยได้ห่างกันมา สองสามเกือบสามเดือนแล้ว ไม่ได้ไปสมุทรปราการ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ทองกินข้าวยังหืม ฮะมานี่ลงมาเร็วๆ หืมมา หืม มาเร็วๆไปกินข้าวไปลูก จำบางที่ก็ยังจำกันบ่ได้บางที่ครับมันก็ยังคู่กันอยู่ครับผม นี่ค่ะ เฮ็ดให้เขานอนครับ มาแอบอัปเดตให้ดู มื้อนี้เฮากะ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผม กับเพื่อจะคิดฮอดคิดถึงกันที่เคยอยู่นำกันมา แมวที่ว่า อันเฮาลงคลิปเมื่อก่อน ที่ว่า กระโดดไปกระโดดมานะครับผมแล้วเฮาก็จะจากลากันไปมาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับเดี๋ยว กินข้าวกันนี่ยังนี่ลูกอะเขาก็บ่กิน เดี๋ยวเฮาก็จะ เทอาหารให้เขาก่อนครับผม คุณ คุณเอาขอบคุณ เอฟ ซี ดิเผื่อเขาคิดถึง นะ เผื่อเขาคิดถึงกัน คุณนะ เอาอย่ามาชนกล้องอะลูก มาอัปเดตนะครับ ยุ่งกันหลายหลาย แมวก็บ่กินข้าวแมวก็เครียดจำกันบ่ได้ก็มีครับ เดี๋ยวสักพักก็คงจะดีขึ้นนะครับผมมา คุยทักทายกันคือเก่าครับผม กะ สายหลุดเฮาบ่เข้าเนาะแต่สามแตกสามตัวนะครับผม บอกถึงห้าน้อยนะครับผมเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาถ้าใครบ่ตามสามตัวก็หลุดแน่นอนครับผมต้อง แต่เฮากะ จับสามตัวมือนี้ครับไม่พลาดครับที่เฮาได้บอกกันไว้ว่า มันต้องมาวันนี้มันใช่มากครับผม สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่ามีค่าขนมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่สุดขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับผมขอบคุณที่ เมตตาช่างช่องขอบคุณหลายๆครับผม เฮากลับมา มีค่าใช้จ่ายนี่แหละต่อไปอนาคตของเราเราต้องเลี้ยงดูเขาในเมื่อเรามีเขามาแล้ว เขาเป็นแค่สัตว์เขาหากินเองไม่ได้เนาะ เฮาหากินเองก็ได้ คนเนาะเฮาก็หากินเองได้รู้สึกเจ็บได้รู้สึกปวดได้เฮาก็ไปหาหมอแต่เขาเฮาบ่สามารถรู้ว่า เขาเป็นเป็นจังไดเจ็บปวดจังไดเนาะเขาเกิดมาบ่คือกันเนาะก็มีค่าใช้จ่ายสำหรับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่เข้ามาติดตาม แค่เข้ามารับชมก็ถือว่าสนับสนุนทางช่องแล้วนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ยังเลี้ยงช่องไว้นะครับผมเฮากะมันกะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับมื้อนี้เฮากะมาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง กับท่านผู้ชมนำครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนำครับว่าเฮากะได้มีแมวมาอยู่นำแล้วนะครับผมเฮาก็ต้องเลี้ยงเขาไป เลี้ยงเขาไปครับเฮาในเมื่อเฮามีเขามาแล้วเขามาในชีวิตเนาะแต่แต่ท่านผู้ชมก็มีช่อง Tomนิตมาในชีวิตแล้วก็อย่าลืมอย่าถิ่มกันเด้อครับอย่าปากัน การให้ก็ดีแล้วเนาะดีทุกอย่างแล้วครับผมการให้ก็ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเว้าไปกะ ใจคอมันก็จะเหมือนกับเศร้าหน่อยนึงเนาะคำเว้าเนาะมันก็ซึ้งใจที่ว่าท่านผู้ชม เขามารับชมให้กำลังใจนำครับผม ถึงจะเป็นช่องเล็กๆกะ มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ตัวเลขเนาะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาเราต้องเปิดใจนะครับผม แต่ก็ถือว่าเข้านะ เพราะว่าเข้าสามตัวนะครับ เราเจาะสี่หนึ่งไว้มันบ่มาข้างข้างหน้ามันไปข้างหน้านะครับผมเนาะสี่เก้าเก้ากับมันมาเก่าๆอีกครับ เจาะเกือบแตกสามตัว วี พี อีกเฮาก็มาเว้าคุยทักทายกันทั่วไปนะครับผมอย่าซีเรียสเนาะอืมแมวก็นอนอยู่ข้างบนนู่นนะครับกะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้ครับขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆครับผม